ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเบาๆกว่านี้อีกนะคะคุณผู้ชมคะมีคนก็สงสัยค่ะคุณโคอาล่ายิ้มเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ อย่าไปไหนนะคะใครที่สงสัยเรื่องนี้เดี๋ยวดูคำตอบค่ะว่ายิ้มได้เปล่าวังใหม่หรือยังคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
จริงเหรอ
จริงครับยัง
ยังไม่อยากเชื่อเลยหนุ่มหรอกคุณชัยธวัฒน์คะเดียนถามหน่อยสิคะเวลาประชุมสภานอกจากลูกสาวแล้วเนี่ยพิธาเคย
อยู่กับลูกเหมือนเดิม อ๋อเนี่ยถาม
เนี่ยแหละ
แอบพาใครมาหรือเปล่านะมีไหมนั่งรอในรถอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ส่วนใหญ่ ถ้า ส่วนใหญ่กินข้าวกับผมครับ
นี่จบไหมจบเลย
ใช่ไหมสองคนนี้จะต้องช่วยกันปิดบังความลับ
ตอบดีมาก ไม่เพราะว่าถ้าเกิดเขาตอบอีกแบบหนึ่งผมจะตอบให้หนักกว่าคนนี้เขาจะหนักกว่าผม
อุ้ย แสดงว่าคู่นี้นะคะไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
ไม่มี
เอ้ยผมเก็บความลับเขาไว้เยอะ
กัน
ไม่มี
กว่าผมเขาเก็บความลับผม
อ๋อเหรอคะไม่มีใช่ไหมคะ ตกลงเขาไปคนเดียวเขาไม่มีใครไปใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ ถ้ามีเวลาก็ต้องให้ลูกสาวครับ
เหรอคะ เดียนถามหน่อยสิคะคุณพิธาทำไมเขาเรียกว่าหมีโคอาล่า
เฮ้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ใครเรียกอ่ะ
ผมก็ไม่รู้
ผมเห็นพี่ชายคนนี้บ่อยจนรู้สึกว่าเขาก็คือพี่ต๋อมของผมอะแต่ว่าคนที่อาจจะไม่ค่อยเห็นก็เห็นเขา
คือเขาคงมองว่า
เป็นนั่น
จะพูดจะจาอะไรยังไงก็หน้าเดียวตลอดเหมือนที่คุณบอกนักฆ่าหน้าตายทำไม
ค่านั้นเองนะนี่
นักฆ่าหน้านิ่งอะ
แก้มเยอะป่ะครับแก้มเยอะ
ทำไมอ่ะคือฉายานี้มันมายังไงคุณพอทราบไหมคะ
ผมก็ไม่ทราบครับก็คือ ก็บังเอิญตอนที่ช่วงได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคก็
ค่ะ
เห็นคนในทวิตเตอร์เขาก็แบบ แชร์รูปเนี่ยโคอาล่าอะไรเงี้ยพูดถึงผมก็ น่ารักดีแล้วก็เลยแบบ
ก็ดีเขายังเป็น
เอามา
แต่
หมีโค
ทวิตต่อ
ตัวเขาไม่ค่อยชอบเขาชอบว่าเขาเหมือนขายหัวเราะมากกว่าที่ใส่สูท
อาล่า
อบตบกวิติต
สีน้ำเงิน เอาไม่ติดมากกว่า
ก่อนหน้านี้มีคนแต่บอกเป็นบกวิติต
อันนี้เดียนไม่เคยคิดเลยนะคะสองคนมารายการของเดียนเสร็จแล้วคุณผู้ชมว่าไหมคะมานั่งคุยกันด้วยความสนิทสนมแบบนี้แต่เดียนก็อดสงสัยไม่ได้มีนัยยะไหมคะวันนี้ออกงานคู่ทำไมพิธาไม่มาคนเดียวทำไมชัยธวัฒน์ต้องมานั่งคู่ด้วยกันมันจะมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมคะทางการเมืองว่าต่อไปนี้ไปไหนต้องแพ็คคู่ไหมคะ
ไม่มีหรอกก็รายการคนดังนั่งเคลียร์ก็ต้องพิเศษหน่อยก็แค่นั้นแหละ
ต้อง2 รุม 1ครับ
2 รุม 1แต่จริงๆแล้วในฐานะ ผู้นำฝ่ายค้านก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้ในฐานะที่ปรึกษาพรรคใช่ไหมคะ
ก็และอีกอย่างหนึ่งก็ถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่สื่อมวลชนไปด้วยครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ออกสื่อกันมานาน